สวัสดีค่ะพี่คนนี้เดี๋ยวก่อนคุ้นๆไหมวะ
ให้เวลานึก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวคุ้นๆไหมวะ ช่องอะไรอะใหม่
เดินสายถ่ายคลิป
เออ เดี๋ยวว่าช่องอะไรวะคุ้นๆน่ะ อ่าจะกินไหมยำมาลูกค้ามาเอายำกันแล้ว เสร็จแล้ว
เจ็ดสองสี่
โต๊ะไม่พอนั่งแล้วจ้ะไอ้โต๊ะไม่พอวางแล้วที่รักจ๋า นั่งจีบกันอยู่นั่นแหละ
นี่นะคะ
เอาลูกอ่ะแบมือลูกอ่ะแบมืออ่ะแบมือไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นพี่เบียร์ไม่ได้ด่า
ครับ น่าจะเหนือ
อ่าโอเคไม่ต้องสั่นสั่นทำไมแล้วมีความเก่ง ตัวจริงพี่เบียร์ไม่ด่าลูก แต่อย่าให้พี่ด่า นะหันมองลูกค้าเห็นไหม แทนลูกค้าให้น้องด้วย
แทนแล้วครับ
แทนลูกค้าเวลาลูกค้ามองไอ้ลูกค้ามองว่าลูกค้ามารออย่างเงี้ย ไม่ต้องมองหน้าแม่ค้ามากหน้าแม่ค้าไม่น่ามองวันเนี้ย
มีไหม มีใช่ไหม มีใช่ไหม
เดี๋ยวน้องปลามาเอาอีกสองจานนะลูก ภูมิใจมากๆลูกค้ามานั่งรออย่างเงี้ยมันภูมิใจอะ
ลูกค้ามารอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลย
รอแต่บ่ายโมงค่ะอันนี้เนี่ยที่นั่งรอนี่คือลูกค้าเจเบลเลยสาธุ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  เขาก็มารอเขาก็กินอย่างอื่นด้วยแหละแต่อาจจะพอเจอเราเราก็เรียกไง แล้วก็ดักหมดเลยไง คืออยากให้ได้เดินผ่าน
ร้านเจ๊เบียร์เนี่ยจะหยุดทุกวันจันทร์เนาะ
ครับผมอยู่ทุกวันจันทร์กับพี่ให้แม่ค้าได้หายใจให้พักเถอะ
โทษนะคะ ใส่ปลาร้าต้องต้องใส่ไปด้วยปะต้องต้องเขียนบอกปะ
ไม่ได้พักเลย ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าลูกค้าต้องบอกนะแต่ใส่ปลาร้าแล้วอร่อยที่สุด
เขียนเขียนปลาร้าไม่ล้างค่ะ
ถ้างั้นขอขอบินได้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงคิวพี่หนู
ได้เดี๋ยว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 คิวเดี๋ยวเบจะเรียกหนึ่งรอบนะลูกค้านะคือก่อนเนี่ยทุกคิวเนี่ยลูกค้าสามารถผิดพลาดอะไรได้หมดเลยเดี๋ยวพอถึงคิวลูกค้าปุ๊บเดี๋ยวแม่ค้าจะเรียกทวนอีกหนึ่งรอบ
อ๋อ
เพื่อความแน่ใจแล้วค่อยลงมือทำครับ
อันนี้ชื่อบูมใช่ไหมคะถ้านี่กลับบ้านคะ
อันนี้ครับ
นี่นะ
พรุ่งนี้หยุดแล้วที่ที่รักจ๋า โอเค
แซลมอน
โอเค
แซลมอนสดมากพี่เบียร์
ฮะแซลมอนสดเขาไม่เซ็นลูก
แซลมอนอร่อยมากเลยชอบสด
ตตลอดตลอดแหละ ตลอดแนวนี้ตลอดออลิเฟนตลอด
น่ากินมาก
ที่สุด
ขอบคุณครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
พี่เบียร์อะไรครับ
มาจากไหนกันครับ
ผมมาจากกรุงเทพครับพี่
มาจากกรุงเทพโอ้มาหาเจ๊เบียร์โดยเฉพาะ
ครับ บึ่งมาที่นี่เลย ใช่ครับ
น่ารักพูดอย่างนี้จะเอาอะไรอีกอะ จะเอาอะไรเดี๋ยวว่านี้จะเอาอะไรอีกหนึ่งยำ
กลับบ้านนะฮะ
กลับเดี๋ยวค่อยกลับกินก่อน
อ่า เดี๋ยวค่อยกลับนะต้องกินก่อน
เออเดี๋ยวค่อยกลับกินก่อน จะรีบกลับไปไหน
กลับบ้านไปเก็บข้างล่างเลยค่ะ
มีความดุลูกค้านะอย่าเพิ่งกลับ อ่ะคิวที่หนึ่ง
อ่าของพี่ปาล์ม
พี่ปาล์มเดี๋ยวรบกวนคิดเงินก่อนนะครับ คิดเงินให้พี่ปาล์ม อะไรกลับบ้าน ทะเลรวมเนาะ
ทะเลรวม
คิดเงินให้น้องบุ๋มเล
โอเคค่ะ
เดินสายถ่ายคลิป
ทั้งหมดเป็นเจ็ดร้อยหกสิบ
ลมอะไรพัดมาคะ
อะไรนะครับ
เจ็ดร้อยหกสิบ
เอาเงียบ
เอฟซีเรียกร้อง
ตามนี้เลยนะ
เอาเงียบ
ใช่ค่ะ
จะให้เบียร์พูดคนเดียวมันไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ค่อยอยากจะชวนคุยเดี๋ยว
บัญชีทรงเกียรติใช่ไหมครับ
ทรงเกียรติไม่ต้องเสียงดังค่ะเดี๋ยวกรรไกรทิ่มไส้แตก
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่ทำไมกันวะ ไอชื่อจริงเนี่ย
ตัวทำไมคน เจ๊เบียร์สวยจะตาย อย่าไปมองชื่อ
สวยอยู่ สวยอยู่เท่ากับ
เจ็ดร้อยหกสิบนะครับ สวยอยู่ ไม่สวย
<laughs>
เรียบร้อยครับ
พี่แม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากพี่เบียร์
ครับผมเช่นกันครับที่รักคิวที่สองคุณจันคะเงินเข้าแล้วคุณจัน
ตัวเองคิว
อ่ะสั่งแล้วหาย
คิวคิวสาม
คุณจัน
ไม่เอา น้ำกุ้ง
คุณจักรจันคะ
อะไรนะคะ
คิวที่สามอะค่ะไม่เอายำกุ้งสด
ไม่
กูต้องโทรอีกแล้วคุณจักรจันนี่
ชื่อแหม่มใช่ไหมคะ ไม่เอายำกุ้งสด
คุณจันไหมครับ อ่าไม่ใช่นะ
เอาแค่เป็นแซลมอนกับปูใช่ไหมคะ
อยากให้ลูกค้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ อาบุ๋มโทรหาคุณจันก่อนลูก
อันนี้ชื่ออะไรคะรบกวนเขียนชื่อให้หน่อยนะคะ
คุณจัน ใครคุณจันคะ
คุณจันค่ะ คุณจัน
อ่ะคุณจันยังไม่มาทำคนอื่นก่อน คุณแหม่มพี่แหม่มพี่แหม่มนะพี่แหม่มทานนี่เลยนะจ๊ะม่อนหนึ่ง
คิวแปด คิวแปดใช่ไหม
อ่ะพี่แหม่ม
ไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่คิดตังค์ใช่ไหมคะ
ยังครับเดี๋ยวให้ถึงคิวลูกค้าก่อนนะดีนะที่กูเตรียมของมาแค่นี้
ยังค่ะ ขอขอน้ำยำก่อน
ถ้าถ่ายคลิปร้านน้องอ่ะ อนุญาตให้ถ่ายถ่ายลูกค้าน้องด้วยลูกค้าน้องสำคัญกว่าตัวน้องนะ
อันนี้ช้อนจะกลืนไปไหมครับเนี่ย
ฮะ ลูกค้าสามารถเคี้ยวได้เลยนะ
กลัวจะกลืนก่อนนะไม่ทันเคี้ยว
<laughs> ทำไมช้อนมันเล็กไปเหรอ
ใช่ครับ กลัวจะอม
อย่าติดนิสัยใหญ่ไปตลอดสิ
กลัวจะอมเม็ด
ว้ายอมเม็ดเลยดิตายหนอกแล้วเออตายแล้ว ตลอดเลยดึงฉันเข้าสู่โลกอะไรอีกแล้วเนี่ย
อันนี้ ทานนี่ใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เอาใส่กล่องค่ะแต่ว่ายำเลยนะ
ถุงร้อนอยู่ไหนอะ
โอ้มีอยู่ตรงเนี้ย
ถุงถามเฉยๆมึงจะว่ากูทำไม ถุงร้อนอยู่ไหนอ้วน
อยู่ในเก๊ป่ะ
อยู่นี่
เออ กระโดดทับสักทีดีมั้ง
เคยนับคิวไหมวันหนึ่งกี่คิว
รับห้าสิบคิวค่ะแต่หนึ่งคิวเนี่ยกี่ถุงอันเนี้ยหนูหนูไม่ต้องมาลองเดี๋ยวต้องมาลองดูในบิลค่ะบิลจะรู้
อ๋อ อ๋อ ก็คือจำกัดแค่ห้าสิบ
ชื่ออะไรคะ
ห้าสิบค่ะแต่หนึ่งคิวอะกี่จานก็ได้
ฮะ แหม่มหมอ
คิวสามอะ
ค่ะ
อะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาปล่อยหมดเคอร์ฟิวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
จะขยายไหม
ก็เอาห้าสิบคิวก่อนเอาเรี่ยวแรงพี่
ร้อยหกสิบ
โอเค
เราจะดูเรี่ยวแรงของเราเราไม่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 เอาเยอะแล้วแต่แบบกินน้อยๆกินแค่เนี้ยแต่กินแบบตลอดไปเลยเงี้ย
บาทค่ะ
โอเค
ไม่เอาแบบเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนเกือบตาย
เหนื่อยมาก
ยำยังไงสามร้อยคิวอะพี่เห็นไหมล่ะ กระเทยเกือบตายไปเลย พี่แมม
น่าอยู่นี่จ่ายตังค์แล้ว
อ้าวอยู่นี่ กูก็ตลก
อันนี้คิวที่เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้คิวที่สามอยู่ครับ
ชื่อแหม่มเหมือนกันวิ่งนะ
อ่าฮะ สวัสดีค่ะทักแล้วเก็บจดเมนูยัง เขาเนี่ยทักปุ๊บเราต้องจดเลยนะพี่แหม่มแซลมอนหนึ่งปูหนึ่งรับหมึกสักที่ไหมวันนี้หมึกสัตว์นางฟ้ามาก ลมเสีย ขายไม่ได้เครื่องกรองน้ำ
เอ้าอยู่ตรงนี้ไปเชื่อมทำไม
ถ่ายได้แต่รูปเบียร์ต้องสวยนะ แต่งได้แต่งพี่
นี่มาจากสวนเสือเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอย่าปล่อยเสือมาหาเบียร์นะ อ่ะพี่ปอไม่เข้ามาแล้วคะ
ถ้าจะให้สวยกว่านี้ตรงนี้ต้องมีไฟ มีไฟดวงหนึ่ง
พอแล้วพี่เปลือง
<laughs> คือตอนนี้เราอยู่
แต่ก่อน prop เยอะมากร้านกระเทยนี่คือ prop เยอะสุด
คือเราอยู่ตรงมุมที่มันย้อนแสงพอดีไง
เอ้ยรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มลงแล้วนะหรือเปล่า อย่าทำให้ทุกอย่างอร่อยพี่ปอไม่ได้เชื่อน้อง ให้อยู่ตรงนี้ก่อนให้อยู่นี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยเอาลงมาเดี๋ยวงง
คุณตุ๊กค่ะคุณตุ๊ก ค่ะ นานนะคะ พี่อยู่ที่เท่าไหร่คะยี่สิบกว่าๆป่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อเพนค่ะ
พี่เพนเหรออ่ะดูให้ลูกค้าซิชื่อเพนคุณเพนตี้คุณให้คุณดูให้คุณเพนตี้ซิ
ค่ะสิบแปดค่ะพี่
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะไม่นานค่ะลูกค้าไม่นานไปหลับก่อนหนึ่งตื่น เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกพี่ตุ๊ก
สามหนึ่งหนูถูกตรงไหนอะ
พี่ตุ๊กทานนี่หมดเลยนะ
สามจาน
สามจาน ขายยำอย่างเดียวจอแต่ยำอย่างเดียวมันไม่เลิศพี่มันต้องหาลูกค้ามั่งเขาเบื่อแล้วเดี๋ยวก็มีดราม่งดราม่าแมงวันลอยปุ๊บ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 ไปอีก เบื่อตรงนี้แหละ
ไม่รู้กล้องผมถ่ายไม่ติดแมงวัน
แมงวันมันไม่เข้ากล้องพี่ใช่ไหม
ใช่
อย่าเพิ่งเข้าเลย แมงวันอย่าเพิ่งเข้า
ไม่เข้าจริง กล้องผมไม่เข้า
เอ๊ะ แต่มันก็ต้องมีกันบ้างอะไรของแบบเนี้ย พี่ปาล์มพอทานได้ไหม เผ็ดไหม ก็พริกกันเนาะ <laughs> ก็มันคือพริกกันเนาะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
คิวสุดท้ายนี่ยำเสร็จประมาณกี่ทุ่มเนี่ย
อันนี้เบียร์บอกไม่ได้เหมือนกันว่าพี่เพราะมันก็เรื่อยๆอะพี่ให้กระเทยได้พักหายใจกันบ้างนะ
อ๋อ
เยอะไปลูก
ก็คือแค่หมดคิวสุดท้ายเนาะ
ครับผมหมดคิวสุดท้ายก็พอเลยครับ น้องไม่ไหว
อะไรนะคิว
สักครู่นะพี่นะ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวรอน้องก่อนอย่าเพิ่ง cancel ไปนั่ง
เออนั่นน่ะสิทำไมรู้ใจ
<laughs> อย่าเพิ่ง cancel ห้าม cancel พี่สั่งแล้วห้ามนั่ง cancel น้อง
แล้วจะเรียกพี่ตอนไหนเนี่ย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเรียกเนี่ยหนูทำตามคิวแล้วพี่ ต้องทำตามคิวอยู่
ไม่พี่ได้เดินมาอีกรอบ
ได้เดี๋ยวน้องตะโกนเรียกเดี๋ยวน้องตะโกนเรียก
นู่นนะตรงพี่หันโน่นมาหน้าทางโน้นนะ
ครับเดี๋ยวน้องตะโกนเรียกครับ นะน่ากินใช่ไหม แล้วก็ยำกุ้ง
เจ๊เบียร์นี่ก็ถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิตเลยนะ
ไม่สะพี่ถามว่าเอาจริงเลยนะคนเรามันสู้ทุกคนนะแต่เนี้ยเหมือนเบียร์ก็ลองอะไรมาทั้งชีวิตนะลองมาเยอะนะแต่ว่าอันเนี้ยคือถนัดที่สุดแล้วใช้คำว่าถนัดเนาะที่เราถนัด หนูก็บ้าบอเยอะไปหนึ่งนะ แต่ว่ากลับมาเป็นอย่างเงี้ยนะ ตัวเราดี
มันก็เป็นความภูมิใจอะเนาะ
ใช่เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุข
ว่า
มันเป็นการทำให้เราหายเครียดนะ
แล้วลูกค้ามารอเนี่ยมันเป็นอะไรที่
ที่สุด
พี่แบมือมาค่ะ
คือเราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าผมก็เคยเป็นพ่อค้ามาก่อนนะ
เอาเบอร์มาพิมพ์เบอร์เขียนเบอร์ไป
คุณเบนทอสค่ะคุณเบนทอสโอเค
มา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  ลูกค้าสั่งยำสองทุ่มมาเอาลูกกูจะจำได้ไหมเนี่ยเหลืออะไรวะเนี่ย หมดยัง เอ๊ะเป็นทอสมาอีกแล้ว <laughs> ชื่อนี้บ่อยมากเป็นไงติดใจกัน มาอีกแล้วชื่อนี้ คำว่าเป็นทอสนี่คือ <laughs> โอเคเลิศ ไม่อยากรับจองคิวเพราะอะไรไหมอยากให้ลูกค้าว่ารู้สึกว่าการมารอหน้าร้านมาเป็นยังไง จริงๆ แต่เป็นเบียร์เบียร์ไม่รอแม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อ โอเคแม่ขอโทษ
ตอนนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าเจ๊เบียร์อยู่ที่ไหน พิกัดก็อยู่ที่ The Mountain
ตลาดเดอะเมาท์เท่นฟู้ดครับ
ครับ
ศรีราชาจังหวัดชลบุรีถนนเก้ากิโลค่ะ
มาง่ายๆนะครับ
เปิดทุกวันค่ะอยู่ทุกวันจันทร์
ครับ
สำหรับร้านเจเบียร์นะ
วันจันทร์ขอหยุดไปใช้เงินหนึ่งวัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะหยุดพักผ่อนจริงๆค่ะพักผ่อนจริง
อ๋อ
เพราะว่ามันร่างกายคนเรามันไม่ไหวนะพี่
ครับ
หนูก็เริ่มไม่ไหวแล้วพี่ร่างกายแต่ว่าใจมันสู้ไงใจมันสู้แต่ร่างกายมันบางทีมันไม่สู้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 รับก่อน
แต่ถามว่าถ้าใจเหรอมาเหอะ
รับก่อนใจเย็น
เกินร้อย
ใจเย็นนะกลับบ้านหนึ่งชุดใช่ปะ
ใจหนู
วันหลังซื้อฮอนคูมาแจกลูกค้าก่อน จะได้ใจเย็น
ลูกค้าบางคนเขาก็รอไม่ได้เขากลับแต่ว่าอันนั้นมันเหลือสุดวิสัยจริง
ใช่ครับบางคนก็มาไกลไง
ใช่มาไกลแต่มาไกลมาใกล้ต้องรอนะอารมณ์ประมาณว่าลูกค้ากินเคปปลาเฉยน่ะ แต่ของเบียร์ไม่รอแป้งสุกนะรอหมึกสุกอย่างเดียว
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้กับร้านเจ๊เบียร์คนละยำ คลิปโดนใจก็ฝาก
ฝากไว้ด้วยนะคะร้านเจ๊เบียร์คนละยำค่ะ
ครับ
อุ้ยลูกค้าอย่าเพิ่งเปิดอือ
คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเจ๊เบียร์
ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเดินสายถ่ายคลิปค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ฝากช่องเจ๊เบียร์ไว้ด้วยนะครับ
ฝากช่องเจ๊เบียร์คนละยำ Official ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ